มะเขือเทศลงไปแล้วเราเขย่านะคะ ต่อไปทาโกยากิค่ะ เอาจุ่มๆนิดนึง ถึงเวลาให้คนชิมแล้วค่ะ มึงกล้าชิมอย่าถ้าเรา
เอาไปวางใส่แก้วกู
อีห่ามึงกล้าเองปะ
มา
มา
นี่ไปใกล้นี่
มันต้องมีอะไรบางอย่าง มันไม่มีอะไรบางอย่างกินเลยเพราะเขาจะลองชิมแล้ว
ไม่อันนี้เขาไม่ได้กินอันนี้เขาหลับตาตรงนี้แหละมีอะไรให้ทำ หลับตา
นี่ตามึงก็ลองสิ
ห้ามมีตา
ตั้งจะไอ้ตั้งตั้งใจสู้
นี่ดูไอ้ใจจะกินให้ดู
ไอ้จอยมันจะกินให้ดูมึงต้องใจกล้า
จ้าไอ้ต้าเขาอยากลองให้แกกินเขาก็กินแล้วดูมันเหลือเท่านี้น่ะ
เออโอ้พวกเขาพากันกินกันหมดแล้ว
เออมัน
พวกเขากินกันหมดแล้วขาดไปดิ
ถ้าแกไม่กินเขากรอก มันก็ใส่อะไรสักอย่าง
ไม่ใส่อะไรพวกเขาจะกินให้ดูไอ้จอยกินให้ดูกินแล้ว
กินไม่ดีกินแล้วกินแล้ว
กูจะกินให้ดูนะ
เดือด
อย่าอย่าเอาไปให้ใครกินอีกนะ
ไปเราไปเนตตี้นะคะเอากล้องลง
เอาเนตตี้
แล้วเขาไง
กินด้วยสิ อันนี้หมด กินด้วย โอ้ยอย่ากินแรงนะกินก็ลง ไม่หิวน้ำเลย นั่งละนั่งทำพรีเมียมเขาทำไม นี่น้ำอีจอย แหม เอาแลกกับกูบอกเอาดู กินฟรีโลด เอาว่ะ เอาโอ้ยเปล่าแม่
เอาพวกเขาไม่แลกกัน
เอามากินด้วยนะ น้ำ เรามาจากไหน เอามากินแม่นเป็นเกลือแร่ เออ
เปล่า
เออเกลือแร่แหละอร่อย บัว
เอากิน
จริงๆ เย้ เขากินแล้วไม่ได้กินเลย
พวกเขาพากันกินกันหมดแล้ว
อะไรซอสพริก
ไอ้
ไม่ใช่ ไม่ไม่มีซอสพริก
เออ ไม่มีซอสพีช
ไม่มีพริกอยู่ในนี้
ไอ้จอยมึงกินให้เขาดูอีกรอบมึงดู
ถ้าถ้ากูกินมึงกินไหม หมดนี่ แล้วมึงก็ไปทำให้กูใหม่
เอ้า มันหมดแล้วแหมมันมีแก้วเดียวเออ
บอกให้เขาทำใหม่
โอ้ยหัวจะทำให้อยู่หรอกเนาะ
โอ้ย
โอ้ยอีห่านี่แม่งก็
จริงไหมพี่กินให้ดูเลย
ชิมก่อนแล้วจะถามความรู้สึก
มันเป็นเกลือเกลือแร่อะ ถ้าไม่เชื่ออีกพี่จะกินให้ดูเนี่ย
ไหนกินห้ามเหมือนข้าวไปด้วย อะไรเนาะ บอกเอาครึ่งแก้ว
นั่นไงอ่ะ โอเคผ่านแล้วผ่านแล้ว
เล่นเกมทำท่าเล่นเกม ทำท่าเล่นเกม
มันบอกว่ามันเต็ม โอ้ โอ้ยไอ้ตุ๊กตาไม่มาแดกแล้วนะเกียยังไม่โม ว้ายอะไร กินใหม่กินเอา โอ้ ไม่กินไม่กินพ่อมึงที่หนูดูสิ เมื่อกี้เป็นคนละอ่ะ อ้าวจะพี่ใส่ปาก มานี่มาพี่เทใส่ปากให้
ไม่
กินเต็มแล้ว
หาย
ทำไมต้องแกล้งคลิปนี้ด้วยเหรอ กินเขาจะรับนี่กันเลย ถ้าแกกินถ้าแกกินแล้วเขาจะไม่ตีกินตลอดชีวิตแล้วก็ตีกิน ดูที่กินน้ำสิ
สุดท้ายก็มีคนกิน
การสรุปผลนะคะแฮมบอกว่าอร่อยมากค่ะ ใครอยากกินติดต่อศูนย์แปดเมื่อวานก็โดนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grean room หกทับสี่เอ๊ะพิธีกรไปไหน
น้องเบนปห้าทับห้ากลับบ้านค่ะ น้องฟิล์มปสามทับสองกลับบ้านค่ะ น้องฟิล์มปสามทับสองกลับบ้านค่ะ
ไปไหนล่ะ
น้องเบนปห้าทับห้าน้องอัปเตอร์ปสองทับสี่กลับบ้านค่ะ
ไม่ใช่มัน พิธีกร ลาล่ะ
น้ำอ่ะ
น้ำ
น้องกุ้งปสองทับสามน้องแบมปสามทับห้า
มันมีอะไรบ้างนะ
น้องฟิล์มปสามทับสองกลับบ้านค่ะ
มีน้ำเปล่ากับ
กับแม็กกี้
ซอสแม็กกี้เหรอ เปล่าเปล่าเปล่า เฮ้ยยังไม่ได้ เสียง เสียงเสียงไอ้ปื้มอ่ะ
เอากล้องแล้วหนึ่งนาทีแต่ว่า ความดีกว่าอะไร ไม่ตัดต่อเอาวะ
เดี๋ยวตัดตัดอยู่ ไม่จะไม่กิน ไม่กินเขาอีกเหมือนแก ไปชิมไม่ชิมกิน
ดีใช่ไหม
น้องเบนน้องเจปห้าทับห้า น้องกุ้งห้าปสามกลับบ้านค่ะ น้อง
บันทึกเลยบันทึกเลย เสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะ ก็มีคนชิมไปสองคน น้ำเหลือเท่านี้
เดี๋ยวเจอกันใหม่เฉพาะเพื่อนกับเพื่อนสนิทนะคะ อย่าไปเล่นกับคนอื่นนะไม่งั้นตาย ตายของแท้